มากไหมครับ
ผมฟังแล้วมึนตึ๊บไปหมดเลย
ดูน้องนอนเฝ้าเห็นเปล่า
ตอนนี้ในใจของฉัน
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวไปหาหมอหักหรือเปล่าเนี่ย
รู้สึกเบาหวิวมาก
แล้วดูหน้าดูตายับเยิน
และรู้สึกโล่ง ด้วย
อุ
มันเหมือน้
ยหมดเลยลูก
ฉันได้ยกภูเขาทั้งลูกออกจากอก
ไม่บ่นไม่บ่นไม่ไปไม่ไปไม่ไปเจ็บอย่างนี้ไม่ไปอยู่บ้าน
และฉัน ได้ปลดปล่อยทุกอย่าง
เดี๋ยวแม่ต้องพาไปขังในห้องแล้วเนี่ยไม่ให้ไปเที่ยวไหนแล้วเดี๋ยวไปหาหมอกัน
ทุกคนชาวบ้านคนสวยไงล่ะทำให้ฉันรู้สึก
ไม่เอาไม่ดื้อ ไม่ดื้อครับไม่ดื้อน้องนอนเฝ้าอยู่เห็นไหม
จิตใจหวั่นไหวมาก และไม่รู้ว่า
เดี๋ยวไปหาหมอกันนะลูกนะ
ในใจเขาคิดอะไรอยู่
นะครับ
เหมือนเขาอยากจะหักอกฉัน
เจ็บมากไหมอะ
ตอนนี้
เจ็บมากไหม
ฉันรู้สึกเหมือนกับว่า
มากไม่มาก
มีคนพรากกีรติไปจากฉัน และไปไกลมากขึ้น
โอ้มา แล้วไปทะเลาะกับเขาทำไม ฮะ
รู้ไหมล่ะ
แล้วหนูไปทะเลาะเขาทำไมอะลูกโอ
ถ้าอโศกปุรัญญา
้เจ็บเจ็บเจ็บหนูน้องเป็นห่วงน้องเป็นห่วงเห็นไหม
พรากคุณบุษบาไปอีกคน
โอ้
เมื่อตอนที่
ที่แบบนี้แล้วบน
กีรติไปจากฉัน
ที่ไปต่อสู้กับเขาแล้วก็
พอจะทำใจ
พูดไม่ฟัง
แต่ครั้งนี้ฉันทำใจไม่ได้ ฉันสาบานได้ ความอดทนของฉันมันไม่เหลือแล้ว
เจ็บมากไหมอะ
ฉันทนไม่ได้อีกต่อไป
โอ้บนมีบ่นด้วยลูก
จริงนะ
โอ
ถือ้ป้ายเป็นได้ไงเนี่ย
น้องตกใจเลยน้องตกใจเลยเห็นไหม